วัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่รองเท้าแตะที่เหมาะกับฤดูฝนบ้านเราคุณพี่ ลุยน้ำลุยโคลนลุยแตะได้หมดเลย ลุยฝนได้หมดเลยนะคะ เป็นรองเท้าแตะรองเท้ารำรอง แล้วคือดีไซน์สวยมากเอาดีๆ จริงๆนะ ราคาเต็ม 159 บาท น้องก็ว่าคือแบบคุ้มแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวเปิด flash sale ให้เลยแม่ แบงค์แดงใบเดียวมีทอนค่ะ ใครอยากได้ราคาดีๆแบบนี้นะคะ คุณพี่กด1รัวๆมาได้เลยจ้า แบงค์แดงใบเดียวมีทอนจริงๆค่ะคุณพี่จ๋า ใครที่เคยซื้อราคาหลักร้อยหลักพันมาต้องขออภัยด้วย วันนี้นะคะ รองเท้าแตะรองเท้ารำรองราคาเริ่มต้นแค่ 59 บาทเท่านั้นเลยแม่นะคะ 59 บาทเท่านั้นเลยจ้า โอ้โห ราคาคือฉ่ำมาก ไม่มีแล้วนะแม่หมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือเข้ามาแล้วเห็นราคาดีๆแบบนี้แล้วนะคะ สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะสำหรับรองเท้าแตะเนาะตัวเนี้ยพื้นนุ่มใส่สบายนะคะ ใส่แล้วไม่เจ็บส้นไม่เจ็บเท้านะคะเขามีเขาเรียกว่านะรองรับน้ำหนักรองเท้าได้ดีนะคะ รองรับน้ำหนักเท้าได้ดีเลย มีให้เลือกหลากหลายสีเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นสีเบจนะคะ สีดำสีเทาสีขาว สีชมพู สีเทาเทาเทาสว่างนะคะ สีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินเข้มแม่ สีน้ำเงินนะคะ สีแดงทับทิม สีเขียวมิ้นท์ สีเหลืองมัสตาร์ด แล้วก็สีม่วงอ่อน วันนี้มีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดตั้งแต่ 36 นิ้วนะคะ จนถึง 40 นิ้วเลย แต่น้องจ๋าแอบกระซิบนิดนึงว่าตอนนี้ไซส์ 37 38 ก็คือหมดไวมากๆเลยแม่ ไซส์ 37 38 หมดไวมากคุณพี่ 37 นะคะ สีเทาสีน้ำเงินหมดแล้วค่ะแม่ ไวสุดไวสุดนะคะ 38 สีเทาก็หมดแล้วจ้านะคะ ใครจะเก็บเทารีบกดรีบชำระเงินได้เลยนะ วันนี้ราคาเดียวเลยค่ะ 59 บาทเท่านั้นจ้ะแม่ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง คุณพี่สามารถเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นคูปองซ้ายมือบนเนาะ สามารถกดแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะ แอดมินบอกว่าใกล้หมดแล้วค่ะนะคะ เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายคุณพี่นะคะ รองเท้าแตะรองเท้ารำรอง ตัวนี้คือเหมาะกับประเทศไทยตรงไหนรู้ไหมแม่ เวลาหน้าฝนใช่ไหมตกแป๊บเดียวค่ะ น้ำท่วมคุณพี่จ๋า ถ้าใครใส่ผ้าบงผ้าใบก็คือแบบตุยนะคะ ตุยผ้าใบก็คือต้องทิ้งกันเลยทีเดียว ไม่ทิ้งก็คือต้องเดินลุยเท้าเปล่า แต่วันนี้คุณพี่กดรองเท้ารำรองตัวนี้ไปได้เลย เขาจะเป็นงานพลาสติก PU เนาะ เป็นงานหนัง PU เพราะฉะนั้นก็คือจะสามารถลุยน้ำได้เลยค่ะคุณพี่จ๋า ตัวนี้ลุยน้ำได้ทำความสะอาดได้นะคะ ไม่พังไม่เสียคุณพี่จ๋า เหมาะกับฤดูฝนมากๆเลย วันนี้เหลือแค่ 59 บาทเท่านั้นเลยค่ะ มีตั้งแต่ 36 จนถึง 40 นิ้วเลย คุณพี่สั่งซื้อไปได้เลยนะ ไม่ต้องเผื่อไซส์เลยค่ะคุณพี่จ๋า ใครเคยใส่ 38 กด 38 ได้เลยนะ ใครใส่ 40 กด 40 ได้เลย ตอนนี้ไซส์ 37 38 ใกล้หมดแล้วค่ะ ราคา 59 บาทเท่านั้นเลย หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วแม่นะคะ เพราะว่าไม่สต็อกเนี่ยเหลือน้อยจริงๆค่ะคุณพี่จ๋า น้องไม่ได้มาเปิด flash sale บ่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วนะคะ สั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ